ขอโทษนะคะ ห้องนี้ห้องคุณออมนะคะ ขโมยแหวนเหรอเอ้ยอย่าไปไหนนะ เดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจ
พวกเราไม่ได้ไปขโมยนะคะ
ใช่ คุณออมน่ะเป็นแม่ของหนู
Lovely Kids Thailand
คุณแม่ค่ะ หนูสัญญานะคะ หนูจะไม่กวนเด็ดขาด
ฟองน้ำ หนูอย่าดื้อสิลูก วันนี้เป็นวันหยุดเด็กเยอะ แม่ไม่มีเวลาดูแลหนู
แต่หนูดูแลตัวเองได้นะคะคุณแม่
ไม่ได้ หนูก็รู้ว่า HarborLand เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานเปิดใหม่ คนเยอะขนาดไหน
แต่คุณแม่เป็นเจ้าของ
พอแล้ว แม่เป็นเจ้าของแล้วไง ไม่ต้องพูดมาก แม่จะรีบไปทำงาน
ค่ะคุณแม่
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ลังกระดาษข้างนอก หนูจะเก็บไว้ให้ลูกบ้านทำไม
หนูเก็บไว้ให้น้องดาวค่ะ
น้องดาว เพื่อนหนูที่เป็นเด็กเก็บของเก่าเนี่ยนะ
เก็บของเก่าแล้วทำไมเหรอคะคุณแม่
ไม่ทำไมหรอก แต่หนูคบเพื่อน ดูดีๆหน่อยก็แล้วกัน ถ้าเขาเป็นคนดี แม่ก็ไม่ซีเรียส แต่ถ้าเขาเป็นขโมยขึ้นมา เราจะเดือดร้อน
แต่น้องดาวเขาเป็นคนดีค่ะคุณแม่
จ้ะ แม่ไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มา
มีขวดเศษเหล็กเศษพลาสติกมาขายไหมคะ มีขวดเศษเหล็กเศษพลาสติกมาขายไหมคะ
บนถนน ก้าวเดินโดยไร้จุดหมายร้อนแรมจากบ้านมาไกล ค้นหาตัวตนในฝัน จากตรงนี้ ไม่รู้จะไกลแค่ไหน
วันนี้มีแค่นี้นะน้องดาว พอดีคุณแม่เก็บทิ้งหมดเลยอะ
ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ดีแล้ว เอ๊ะ HarborLand เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วาน ที่เพิ่งเปิดใหม่นี่
ใช่ คุณแม่เราเป็นเจ้าของ เธอรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักสิ วันนี้วันเกิดเรา เรามีความฝัน สักวันหนึ่งเราจะได้ไป HarborLand
โถน้องดาว
แต่ไม่เป็นไร สักวันหนึ่งเราก็ได้ไปเองแหละ เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ แหวนนี่ แหวนเพชรด้วย
ไหนดูสิ นี่ของคุณแม่นี่
ทำไงดีอะฟองน้ำ
ได้โอกาสแล้ว เราไปหาคุณแม่ที่ HarborLand เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานกัน
จริงเหรอฟองน้ำ
จริงสิ ไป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  ไม่เอารถเข็นไปไปแท็กซี่
เอาเหรอฟองน้ำ
HarborLand เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวาน อยู่ที่ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวาน ชั้น หก บริเวณโซนไอที มาในธีม Lost World เกาะลึกลับกับชนเผ่าศักดิ์สิทธิ์ สนามเด็กเล่นในร่ม มาตรฐานความปลอดภัยชั้นนำของโลกจากยุโรป เป็นสาขาแรกที่มีห้องเรียนออนไลน์ เด็กๆที่มาเล่นสามารถเรียนออนไลน์ได้ด้วย พบกับความสนุกในโซนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซน Junior คิดโซน และโซน Little Ville อย่าลืมมาสนุกกันนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นผู้จัดการคนใหม่ มาทำงานวันแรก ถึงจะมาทำงานวันแรก แต่ประสบการณ์เพียบนะคะ ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น สวัสดีค่ะ หนูชื่อวันนาแจ่มจันทร์ แบบนี้ก็ไม่เอาอ่ะ แล้วถ้าเขาเป็นคนห้าวๆล่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง หนูมาทำงานวันแรก แต่ไม่ต้องกลัวนะ หนูลุยงานเต็มที่ สู้ๆ
ผมชื่อเสียกัว
เจ้าของใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สู้ๆ สู้ๆค่ะ
คุณวันทราบใช่ไหมคะ ว่า HarborLand เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานอยู่ที่ชั้น หก
ทราบค่ะ จอดรถปุ๊บ ก็กดลิฟต์มาชั้นหกได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ งั้นฝากคุณวันดูแลแทนออมด้วยนะคะ ออมขอตัวไปประชุมก่อน
โอเคค่ะ สู้ๆ ถึงเวลาวันนาเป็นผู้จัดการแล้ว หูยขวดพลาสติกเต็มเลย
นี่น้องดาว เรามาเที่ยว HarborLand นะ ไม่ได้มาเก็บขวด
หูยโทษทีฟองน้ำเราลืมไป
ไปไปเรารีบไป HarborLand กันดีกว่า
โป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 ดี HarborLand ครับ ต่ำกว่า แปดสิบเซนติเมตรฟรีเลยนะครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นาทีทองครับนาทีทองเล่เข้ามาเลยครับ เอ้าคุณหนู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนากีต้าร์คุณแม่อยู่ไหม
คุณออมอยู่ด้านในนะครับคุณหนูฟองน้ำจะมาหาคุณแม่เหรอครับ
อ๋อ พอดีมีธุระแล้วก็พาเพื่อนมาเที่ยว HarborLand ด้วยค่ะ
ฮะสภาพอย่างเงี้ยเหรอเพื่อนคุณหนูฟองน้ำ ขอทานยังดูดีกว่านี้อีกคุณหนูฟองน้ำ
หยุดเลยนะ หนูคบคนที่ใจ ไม่ใช่ที่เงิน
ขอโทษครับคุณหนูฟองน้ำเชิญด้านในได้เลยครับ
นี่เหรอ HarborLand เคยเห็น ขอบใจนะ ขอบใจนะ โหเครื่องเล่นภูเขาไฟ
ใต้ท้องทะเล ฉันดูสวยงาม หนุ่มปลาฉลาม นี่แมงกะพรุน จะมองทางไหนใต้ท้องทะเลก็ดูสวยงาม
ฟองน้ำเราอยากเล่นเบบี้สไลด์อ่ะ
ไปสิ ไปเล่นกัน
แล้วมาตัวน้อย จะมองทางไหนใต้ท้องทะเลก็ดูสวยงาม
ฟองน้ำบอลแคสเซิลไม่คิดว่าจะมีจริงๆนึกว่ามีแต่ในตำนานนี่
ไปเล่นกัน น้องดาวเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากๆเลยแหละฟองน้ำ
เราว่ารีบเอาแหวนไปคืนคุณแม่ก่อนดีกว่า
ได้ได้
ไป เอ๊ะ นี่คุณแม่ไม่อยู่เหรอเนี่ย แล้วแหวนนี่ล่ะ
เออเอางี้ไหมฟองน้ำเราไปฝากไว้ที่พนักงานดีไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวเขาขโมยไปจะทำไง
ขอโทษนะคะ ห้องนี้ห้องคุณออมนะคะ ขโมยแหวนเหรอ ขโมย ขโมยหยุดนะ หยุด
ฮะ สไปรัลที่สไลด์
จะหนีไปไหนพวกหัวขโมยอย่าหนีนะ
มายาดอกสไลด์
หยุดนะ
หนีแล้ว
หยุดนะเจ้าหัวขโมย
ฟองน้ำเอาไงดีเราหนีไม่พ้นแน่ๆ
อ๋อ นี่ไง Free Fall Slide
โห แต่มันสูงนะฟองน้ำ
นี่แหละเครื่องเล่นวัดใจเขาไม่กล้าตามมาแน่ๆ
อยู่ไหนนะ
แน่ แน่จริงขึ้นมาสิ
ขึ้นมาเลยแน่เหรอ
ขึ้นมาเลย
แน่จริงก็ลงมาสิอย่าคิดว่าฉันไม่กล้านะ
ดูจากหุ่นแล้วไม่กล้าขึ้นแน่นอนแน่
หืมบูลลี่ฉันเหรอว่าฉันไม่สวยฉันยังไม่โกรธขนาดนี้เลยรู้จักนิดแม่น้อยไปซะแล้ว
เฮ้ยขึ้นมาแล้วหนีแล้ว ขึ้นมาแล้วแล้วฟองน้ำ
เฮ้ยจะลงไปดีไหมเนี่ยไม่ได้พวกนั้นหยามศักดิ์ศรีเรา
เขาชื่อเสีย
หยุดนะ หืมรู้จักผู้จัดการอย่างฉันน้อยไปซะแล้ว อย่าไปไหนนะเดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจ
พวกเราไม่ได้ไปขโมยนะคะ
ใช่ คุณออมน่ะเป็นแม่ของหนู
สภาพอย่างพวกเธอเนี่ยนะขอทานยังเรียกพี่เลย
หนูไม่ได้โกหกนะคะ คุณออมเป็นแม่หนูจริงๆ
โอ้ยถ้าคุณออมเป็นแม่เธอฉันก็คงเป็นแม่คุณออมแล้วล่ะ
จริงเหรอคุณวัน
ก็จริงนะ คุณออม
คุณแม่
หนูมาทำไมล่ะลูก
เออเออคุณหนูเหรอคะ
ใช่ ลูกสาวฉันเอง
แหม เห็นแวบแรกก็รู้แล้วเขาเป็นคุณหนูชื่ออะไรนะคะ
ฟองน้ำ
คุณหนูฟองน้ำสวัสดีค่ะ
แหมไหลยังกับสไลเดอร์ภูเขาไฟเลยนะ แล้วหนูมาทำไมล่ะลูก
พอดีน้องดาวเขาเจอแหวนเพชรของคุณแม่นะคะ
ฮะ จริงเหรอลูก
จริงค่ะหนูเจอตรงที่จอดรถ
อุ๊ยแหวนเพชรแม่จริงๆด้วย ตกตอนไหนเนี่ย
คุณแม่ หนูบอกแล้วว่าน้องดาวเพื่อนหนูเป็นคนดี
จ้ะ และแม่ก็ยังรู้มาอีกว่า วันนี้วันเกิดหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ฉันก็เลยเตรียมเค้กวันเกิดมาให้
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงสิ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้น้องดาวมีความสุข น่ารักแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ
ขอให้เธอร่ำรวยนะน้องดาว
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะน้องดาว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เนื่องในเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของน้องดาว มาร่วมกันอวยพรวันเกิดให้น้องดาวหน่อยนะคะ
ก่อนอวยพร อย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน หนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะ
อวยพรกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณนะคะ เป็นเด็กดีนะ ค่ะ อวยพรกันมาเยอะๆนะคะ
Lovely Kids Thailand